ใหม่มองว่ายุคนี้เนี่ยเรื่องเวลาเป็นเรื่องสำคัญค่ะ คนที่ต้องการที่จะผลิตปุ๋ยเนี่ยนะคะแค่เดินมาหาเราเราสามารถบริหารจัดการนะคะให้กับลูกค้าได้ พูดง่ายๆว่าเป็น one stop service เลย คุยจบ 15 วันสามารถออกสินค้าได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.ใหม่ ติพิพัฒน์ศิลปะการสกุล ผู้บริหารบริษัทฟ้าอรุณพืชผลเพื่อไทยจำกัดค่ะ จริงๆ ฟ้าอรุณเนี่ยคือผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตปุ๋ยเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยน้ำ เราผลิตปุ๋ยเคมีทุกชนิดเลยค่ะ โดยเรามีการทำงานร่วมกับทางภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อพัฒนาสินค้าให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าให้มากที่สุดค่ะ ปุ๋ยน้ำเนี่ยมีความต้องการสูงมากในตอนนี้นะคะ อาจจะเนื่องด้วยตอนนี้เนี่ยเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยต้องการที่จะหลีกหนีจากการสัมผัสกับเคมีโดยตรง ก็เลยพยายามใช้เทคโนโลยีอย่างเช่นพวกโดรนต่างๆ พวกนี้ค่ะ มาใช้เป็นตัวช่วยในการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำก็เลยมีความต้องการสูงมากตอนนี้ค่ะ โดยการผลิตของเราเนี่ยเรารับ OEM แล้วก็ ODM ใหม่ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเมื่อก่อนเทรนในการที่เราจะผลิตสินค้าเนี่ยเราต้องผลิตสินค้าหรือฉลากต่างๆเนี่ยเป็นจำนวนที่มากผลิตฉลากครั้งหนึ่งเนี่ย10,000 ใบ 20,000 ใบ ซึ่งการทำงานในปัจจุบันนะคะลูกค้ามีความต้องการที่เปลี่ยนไปเร็วมากๆพอมันเปลี่ยนไปเร็วมากๆเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะถ้าเราสต็อกตัวฉลากเยอะๆเนี่ยนะคะมันทำให้เกิดความเสียหายแล้วต้นทุนสูงด้วยแต่ตอนนี้ถ้ามาผลิตที่ฟ้าอรุณไม่ต้องสต็อกค่ะเราเริ่มต้นที่240 ชิ้นเราสามารถผลิตได้เลยการทำงาน on demand แบบนี้นะคะเหมาะมากๆนะคะสำหรับร้านปุ๋ยที่เพิ่งเริ่มเปิด หลังจากที่ใช้เครื่องพิมพ์ Epson เนี่ยเราสามารถ control อะไรได้ในหลายๆ อย่าง เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของงบประมาณ เพราะว่าเราผลิตแค่จำนวนที่เราต้องการเท่านั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราไปพิมพ์งานที่โรงพิมพ์เนี่ยเวลาเราจะมีการแก้ไขเรื่องบล็อกเนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม แต่ว่าตั้งแต่เราใช้เครื่องพิมพ์ Epson เนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้เกิดขึ้นเลย ลูกค้าอยากแก้ไขตอนไหนก็สามารถแก้ได้เลยค่ะ 2. control เรื่องของเวลาได้ เราได้โจทย์จากลูกค้ามา เรามีเวลาแค่ 10 วัน เราสามารถทำได้จริงๆค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถพิมพ์ฉลากได้บนวัสดุหลากหลายแบบค่ะ
ตั้งแต่โรงงานนะครับมีเครื่องพิมพ์ของ Epson SurePress นะครับก็สามารถทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับและที่สำคัญเลยนะครับเครื่อง Epson นะครับมีสีที่สดนะครับแล้วก็ตรงปกตาม ref ที่ลูกค้าต้องการทุกอย่างครับบริการหลังการขายนะครับก็คือมีเจ้าหน้าที่ของทาง Epson นะครับคอยดูแลอยู่ตลอดครับแล้วก็ถ้าเกิดเครื่องนะครับเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยเราสามารถติดต่อเข้าแล้วก็เจ้าหน้าที่ของ Epson นะครับจะมาเลยครับ
ฟ้ารุ่นเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องปุ๋ยตัวจริงเลยนะครับ สามารถทำตามโจทย์ของเราได้ทุกอย่าง ตั้งแต่สูตรปุ๋ยไปจนถึงการผลิตสินค้ารวดเร็วทันใจ รวมไปถึงการออกแบบฉลากนะครับ ข้อมูลทุกอย่างถูกต้องอ่านง่าย สีสันสวยงาม พอไปวางบนเชลฟ์น่าซื้อมากครับ ดูโดดเด่นมาก
ใหม่มองว่าฟ้าอรุณกับ Epson มองเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกัน คือต้องการให้ user มีความยั่งยืนในระยะยาว เวลาเราผลิตสินค้าออกไปเนี่ยแต่ละตัวถ้ามันสามารถทำให้สินค้าตัวนี้ตอบโจทย์ความต้องการทั้งในเรื่องของต้นทุนค่าใช้จ่าย แล้วก็เวลาเชื่อว่าผู้ประกอบการรายใหม่ๆเนี่ยเขาจะสามารถที่จะเติบโตนะคะไปด้วยกัน เครื่องพิมพ์ Epson เนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่งเลยค่ะที่ทำให้ฟ้าอรุณสามารถที่จะตอบโจทย์นะคะความต้องการของลูกค้าได้ค่ะ